สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานดวง คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะอ่าวันเสาร์วันอังคารวันอาทิตย์ คนสามวันนี้ดวงคุณจะไปในทิศทางไหนนะคะอ่าอยากรู้ไหมคะนะเดือนพฤษภาคมนะคะนะเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนนี้ดวงคุณมีเกณฑ์ไปทิศทางไหนบ้างคะอยากรู้ไหมอ่ะ มา ตั้งจิตดีๆไปพร้อมๆกันนะคะนี่เป็นพลังงานดวงนะคะอ่า ไพ่เดอะมูนขึ้นมาเลยใครที่มีเกณฑ์ผิดหวังนะคะมีเกณฑ์มันไม่ได้ดั่งอกดั่งใจนะสิ้นหวังท้อแท้และช่วงนี้บอกเลยนอนไม่ค่อยหลับเครียดนะคะหรือ รางสังหรณ์ช่วงนี้จะฝันแม่นฝันดีเป็นพิเศษเลยชอบฝันเห็นคนตายนะคะในช่วงนี้บอกเลยนะอืม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยไกด์ไลน์ชี้ทางนอนไม่ค่อยหลับเลยในช่วงนี้นะคะนะเน้นทำบุญนะคะเน้นทำบุญนะอืม ไพ่บอกมาเลยว่าจะเจอสิ่งดีๆนะคะใครที่ไม่ได้ดั่งอกดั่งใจมักจะผิดหวังเรื่องความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะคนสามวันนี้เดือนนี้นะคะจะเจอสิ่งที่ดีงามพระรามแปดเลยแม่นะคะ The Empress มาเลยสำหรับคนโสดยินดีนะคะคุณจะท้องนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีน้องด้วยนะและในช่วงนี้บอกเลยว่านะคะคุณจะมีนะวิญญาณนะคะคนที่เขาล่วงลับไปแล้วนะคะคอยดูแลคุณอยู่นะคะและคุณจะฝันแม่นฝันดีนะคะท่านจะมาคอยให้โชคให้ลาภแก่คุณนะคะอ่ามาดูกันซิว่าท่านอยากจะอวยพรอะไรอีกคุณจ๋าข่าวดีเปิดปังปุริเย่ถ้ามาถึงตอนนี้อยากจะบอกว่าไม่บังเอิญแน่นอนไพ่เดอะซันมาแล้วชื่อเสียงเกียรติยศคุณจะมาเต็มนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่นะเหมือนว่ามันทุกอกทุกใจนะคะท้อแท้สิ้นหวังนะบอกเลยปลายอุโมงค์นะคะต้นร้ายปลายดีเอาสิแม่จ๋ารวยเปิดปังชื่อเสียงมาอยากท้องจะมีน้องมีโชคมีลาภรวยมั่งคั่งช่วงนี้นะคะมีเกียรติยศชื่อเสียงไพ่มาเดอะซันนะจ๊ะ ดวงเปิดดวงดีนะคะในช่วงนี้นะโชคดีข่าวดีรอฟังได้เลยเลขหน้าไพ่ของคุณนะคะมันขึ้นมาเลยนะหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ